สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่า <laughs> เจ้าประจำ <laughs> คุยกันบ่อยมากเพิ่งไลฟ์กันไปหยกๆนะ
ครับ
มาเจอกันในงานมาฟังของจริงนะ จากวันนั้นที่เราไลฟ์นะครับที่ ออฟฟิศเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ วันนี้เรามาฟังของจริงแล้วนะฮะที่ห้อง
อืม
1145 นะฮะชั้น 11 นะครับ ห้องของ Soundbox นะครับ High End Audio Boutique นะครับ
ถูกต้องครับ
อ่ะคุณโจ
ครับ
เอาคุณโจพูดเลยครับ <laughs>
คุณโจ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
คือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเห็นไลฟ์ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ครับ
แล้วปอเช่ดูจากในวิดีโอของAudioPhile VideoPhile
ครับ
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยมาเห็นของจริงอยากจะรู้ว่า เนี่ยค่ะที่นำ system นี้มาเนี่ยมันเป็นระบบอะไรยังไงเห็นว่าเป็นลำโพงที่หนักมาก
อ๋อนี่เป็นลำโพงหินนะฮะเป็นลำโพงทำจากหินชนวน
ๆอืม
ครับคือตู้หินมันก็จะดี มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ตู้มันจะนิ่งสงัดนะฮะแล้วมันทำให้ driver ดอกลำโพงเนี่ยมันทำงานได้อิสระมากขึ้น
นี่
ก็คือเสียงรบกวนจากตัวตู้มันจะน้อยลงนะฮะ
ปอเช่รู้เปล่าว่า
ค่ะ
เนี่ยในเนี้ย มัน
หินจริงๆเหรอ
มีไดโนเสาร์ซากฟอสซิลของไดโนเสาร์อยู่นะเอามันนะมันขุดมาจาก
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เหมืองอ่ะเหมืองหินชนวน
ครับฟอสซิล
อ๋อ
ฟอสซิลซากพืชซากสัตว์นะครับ
หลายหลายร้อนคือกว่าที่จะเกิดเป็นหินชนวนอ่ะ
ครับ
มันจะมีการทับถมอ่ะเป็นหลายร้อยล้านปีใช่
อืม
ใช่ครับ 500 ล้านปีอะไรเงี้ยฮะครับ
ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งพี่โจ้ไปตกปลาแล้วไปเจอหินชนิดนี้
อ๋อ
ใช่ครับก็เลยแบบบอกเลยว่าอ่ะเอาหินมาทำหุ่นอ่ะต่อไป
แล้วอันนี้อะคะ
อ๋อนี่เป็นอะคูสติกครับ ครับเป็นเอาไว้ fine tune
อ๋อ อืม
ฮะ
อันนี้ Acoustic ASI เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้องไหนนะห้องครัวนะเรา
ค่ะ
ครับ
ไปพิสูจน์มาแล้ว
ครับพิสูจน์แล้ว
ห้อง
โ
ครับ
ครัวที่มี
ห
ห้องฟังมีชุดเครื่องฟังเพลงอยู่ในนั้นอ่ะ
ครับเป็น
ก็ทำให้เสียงดีได้
ค่ะ
ห้องที่เป็นกระจกล้อมรอบ
ใช่ครับ
ครับ ทุกด้านเป็นกระจกหมดเลยแต่ว่าก็ยังสามารถฟังเพลงได้
อืม
ด้วย ASI ที่ชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะสามารถปรับปรุง
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
คือสำหรับคุณผู้ชมครับสำหรับใครฮะที่มีบ้านนะครับแล้วไม่มีห้องเนี่ยแต่ต้องการฟัง ชุดเครื่องเสียงที่มีคุณภาพแบบเต็มๆอ่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีบ้านแต่อยากจะได้บรรยากาศอยากจะเห็นวิวอยากจะเห็นบรรยากาศภายนอกฮะ
ก็คือไม่อยากทำห้องอ่ะ
ใช่ไม่อยากทำห้องอะครับแล้วก็ติดกระจก ตัวอะคูสติกเนี่ยชื่อว่า ASI เนี่ยสามารถไปปรับจูนได้
ช่วยได้
ก็คือพูดง่ายๆอ่ะเราต้องบุห้องอะค่ะเก็บเพื่อเก็บเสียงเพื่อให้
สมัยก่อน
ใช่เพื่อให้เสียงมันดีขึ้นเพื่อรองรับกับพลังงานเสียง
สมัยก่อนอะเทคโนโลยีอะมันยังไม่ไปถึงตรงนั้น
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีแล้ว
ครับเมื่อก่อนเราต้องปิดห้องใช่ไหม
ใช
ใช่
ต้องปิด่ห้องแล้วก็
ซับ
บุห้องเข้าไป
บุโน่นนะฮะ
บุ
ครับ
ทำใส่อะคูสติก
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นข้อเสียเรื่องหนึ่งนะการบุมากๆก็อาจจะแอบสอบไปเดทไปอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าแบบว่าแข็งไปก็มีเสียงก้องและสะท้อนกลับมาครับ
อะไร เดทไป โอเค แต่ว่าอันนั้นมันก็แล้วแต่รสนิยมเนาะ
ครับครับ
แต่สำหรับคนอะ
ค่ะ
ที่อยากเนี่ยเราเห็น บรรยากาศภายนอกนะมัน
ครับ
อืม
รื่นรมอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะหนีไม่พ้น ASI
ผมว่าอย่างเงี้ยมันน่ามองนะสระว่ายน้ำเอยเห็น
ใช่ อะไรต่างๆ
บิกินี่
<laughs> ไม่แล้วเขาบอกว่านะ มันมี เพิ่งไปอ่านเจอครับเขาบอกว่าถ้าเรามองธรรมชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ความดันของเราอ่ะ มันจะอยู่ในเกณฑ์ปกติอะถ้าเราเครียดๆอ่ะเราได้เห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ฟังดนตรีไปด้วยเนี่ย
ครับ ผ่อนคลาย
เออมันจะผ่อนคลายไปอยู่ในนี้ปกติใช่ไหมครับ
ครับมันผ่อนคลายครับครับ เราเข้าสู่
อ่ะ
system เหรอ
<laughs> โอเคนอกเรื่องมากโอเคเอา LFD ใครอยากฟังใช่ไหม
คืองานนี้หลักๆเราโชว์ LFD นะฮะเพราะว่า
FD ใช่ใช่
LFD เนี่ย
อือฮึ
กว่าที่จะได้มาทดสอบกันกว่าที่จะได้ลองกันค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันสินค้า handmade อยู่แล้ว
ใช่
ครับกว่าที่จะได้มานะคราวนี้เราเริ่มที่จะมีสินค้ามาแล้วครับ
ครับ
ครับล็อตนี้ ออเดอร์ไปประมาณสัก6เดือนครับเพิ่งเริ่มจะเข้ามาแล้วครับ
อ๋อ ได้มากี่ตัว
ประมาณ10ตัวครับ
โอเค
10 ตัวและในงานนี้มี
สิบ สิบ
ในงานนี้เหรอฮะในงานนี้ก็มีโชว์ให้ฟัง
มีโชว์ให้ฟังแต่ระดับ LFD อ่ะเราไม่มีโปรโมชั่นอยู่แล้ว
ครับครับ
อืม
คือมันเป็น rare item ไง
ไม่มีให้จองไงต้องจอง
จองได้ครับจองได้เลยครับ
ไม่ต้องจองเลย กำเงินมาเอาเครื่องไปเลยเพราะเรามีสต็อก
ครับ เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
สินค้ามันยังไม่เข้า
เดี๋ยวสินค้าอันนี้
เอาเรายังไม่มาถึงอ่ะ
แต่ว่าอีกประมาณ15วันสินค้าจะเข้า
อ๋อโอเคครับโอเค
ค่ะและด้านล่าง
ด้านล่างนะครับเป็นปั๊มลมของ Turntable นะฮะ
ค่ะ
เป็นตัว power supply ของ Turntable
อ
นะฮะ
นี่คือ
ืม
มันเป็นเซตเดียวกันครับ
Galder เหรอ
ครับ Grounder ฮะ
ครับ อืม
Turntable ตัวนี้ก็คือเป็นระบบ Air Bearing นะฮะก็คือเป็น
อืม
platter ลมแล้วก็เป็น arm ลม
ค่ะ
arm linear ด้วยนะฮะ
ครับ
การตัดแผ่นนี่จริงๆก็ตัดมาจาก arm linear นี่แหละครับ
เอาเนี่ยใช่
ครับก็คือตามทฤษฎีแล้วเนี่ย หนีเส้นโค้งได้ดีที่สุดก็คือ arm linear นี่แหละ
อารีเนียครับ
ครับ
คือ track ในกับก็ มุมก็จะไม่ผิดเพี้ยน
ใช่ครับในระหว่าง
นะ
track 1กับ track 5นะฮะ track 1 track 3 track 5นี่เสียงมันจะใกล้เคียงกันหมด
ใกล้เคียงหมด
แต่ว่าถ้าเป็น arm pivot อาจจะมีบ้างในระหว่าง track 3 track 3 track 4 track 5นี่อาจจะเริ่มเบียดเข้าไปเรื่อยๆเสียงอาจจะบี้ๆเข้าไปเรื่อยๆครับ
เบียดเบียดนะ ใช่ครับผม แล้วทีนี้เนี่ย system นี้เนี่ย
ค่ะ
อยากให้มาฟังเนาะคือมันต้องฟังด้วยหูเพราะว่าคุณนึกภาพไม่ออกหรอกว่าไอ้ลำโพงอ่ะ
ครับ
หินชนวนเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงคนก็ต้องบอกโหเสียงมันต้องจัดแน่ๆนะ
ครับ
มันอยู่แบบอะไรที่มันแข็งๆอะไรเงี้ยเออ
บางคนบอกว่า ตู้มันแข็ง
เออ
มันน่าจะกล้อง
ตู้มันแน่นมันน่าจะเสียงก้องบ้างขับ
เออ
อ่า
ยากบ้าง
เอออะไร
ใช
อะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
่
แต่ต้องมาฟังจริงๆจริงๆเลยตามสเปคเขานะฮะ
มันต้อง
ค่ะ
อืม
เขาไม่ต้องการให้ เขาไม่ต้องการแอมกำลังเยอะๆนะฮะ
อืม
ต้องมีความพอดีแล้วก็แอม
อืม
ใช่
คุณภาพเท่านั้น
ครับผมและ LFD ก็คือ โจทย์ไอ้
ค่ะ
ครับ
ที่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะฮะ
ครับจริงๆ LFD เนี่ยก็กำลังแค่เพียง70วัตต์
ใช่ครับ
จริงๆนะมัน
แต่ว่าก็ได้รายละเอียดที่ดีมาก
คืออยากจะบอกว่า
สมกับเป็นคุณโจ้
system เนี้ยมันเป็นอะไรที่มันมีความพิเศษเนาะแล้วมันมีเอกลักษณ์ของมันอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เยอะนะ
ครับ
คือแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันมินิมอล
มัน
แต่ว่า
อืม
เรียบง่ายเรียบง่ายครับ
มัน มีคุณภาพในตัว
ครับครับ
ของมันเองแล้วมันมี story อ่ะมันมีที่มาที่ไปหมด
ทุกอย่างในนี้ผมคัดสรรคือทุกอย่างต้องเรียบง่ายแล้วก็มีคุณภาพสูง
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับสำหรับห้องที่ประมาณ เซตนี้ห้อง 4x6 ถึง 5x7 ประมาณนั้นนะฮะ
ครับ อืม อืม นะอยากให้มาฟังนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
จริงๆเราก็ พูดคุยกันมาหลายรอบนะแต่ว่าเวลาเราพูดคุยกันหลายรอบนะคุณผู้ชมอาจจะไม่มีโอกาสได้ฟังไง
ไม่ได้สัมผัสด้วยแหละ
ก็คือฟังว่าเราอธิบายเป็นยังไงนะแต่งานเนี้ย 14 15 16เฮ้ยไม่ใช่ดิ15
อืม
16 17ธันวาศุกร์เสาร์อาทิตย์14เมื่อวาน
เออ <laughs> ค่ะ
นะ 15 16 17เนี่ยมาฟังได้นะฮะที่ห้อง 1145 นะฮะชั้น 11 งาน BAV High End Show นะครับ
ค่ะ
2023 ครั้งที่ 2 โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park นะครับสุขุมวิท 22 นะงานเรามีตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะฮะมาที่นี่ welcome ตลอดนะครับมีและนอกจากจะมีตัว system ที่เราพูดไปแล้วก็ยังมีลำโพง Harbeth นะราคาโปรโมชั่นพิเศษนะหาที่ไหนไม่ได้นะครับแบบลดแบบเอาใจคนชอบ Harbeth จริงๆ
เฉพาะในงานครับเฉพาะในงานครับ
เฉพาะในงานนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะผมเห็นราคาแล้วผมยังแบบโอ้
ปกติ Harbeth เนี่ยมันเป็นอะไรที่ rare item มาก เพราะว่า
แล้วคือเราไม่ลดนะปกติ
เราไม่
ฮาเบตนี่หายาก
เคย ใช่ครับ
ใช
ใช่ใช่
ไม่
่
หาสินค้าก็ยากนะครับ
ใช
สั่งก็นาน
่
สั่งก็นานแล้วก็กว่าจะได้มาแต่ละสีด้วยก็
อืม
ใช่ใช่
ต้องแบบ ใช้ระยะเวลานะครับ แล้วก็ ไม่เคยลดราคานี่มีครั้ง
ใช่ครับอันนี้
ค่ะ
แรกนะ
เห็นครั้งแรกนะครับที่ลดราคาขนาดนี้
ครับครับ
นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ Harbeth นะครับผม
ก็ต้องนะคะใครที่อยากจะมาชมลำโพงหินเนี่ยว่าประสิทธิภาพของเสียงเป็นยังไงนะคะเข้ามาที่ห้องนี้ได้เลยนะคะมาเจอกับเฮียโจ้ของเรา
ครับ นะ ครับได้ครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวพาไปชมห้องอื่นต่อไปแต่อยากฟัง
ค่ะ
Analog Sound นะฮะมาที่ห้อง 1145 นะครับ Soundbox นะครับ High End Audio Boutique ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ